สวัสดีครับผมครับวันนี้อยู่ที่เอกซาวด์สาขา สอง ครับผมครับทีนี้หลายคนสงสัยว่าเขาประกอบลำโพงอยู่ที่ไหนทำไมตรงนี้มีแต่ลำโพงโชว์ครับที่นี่มีอุปกรณ์ครบทุกอย่างครับโดยมีสต็อกประกอบลำโพงข้างหลังครับไปจะพาไปชมครับผมครับข้างหลังก็จะเป็นแผนกสต็อกและเป็นแผนกประกอบครับผมครับตอนนี้กำลังประกอบชุดแปดคูณแปดอยู่นะครับผมครับฝั่งนี้ครับก็เป็นลูกน้องที่ตาดีพอสมควรครับเพราะว่าเราก็ติดไฟให้แต่เขาไม่เปิดเพราะว่าเขาประหยัดไฟช่วยแรงงานครับผมครับทำไมไม่เปิดไฟครับผมช่างครับ
เห็นอยู่ครับเห็นอยู่
มันเห็นอยู่ครับ
ครับ
โอ้โหเนี่ยอายุน้อยครับเนี่ยตาดีตรงนี้นะครับนี่ข้อดีคนอายุน้อยส่วนเรามองไม่เห็นก็ต้องเปิดไฟครับนี่ไฟแสงสว่างครับเราก็ติดให้แต่เขาไม่เปิดเพราะว่าอะไรนะ
ประหยัดไฟครับประหยัดไฟ
ประหยัดไฟโอ้โห ไม่มีติ๊บเลยโอ้ไม่มีติ๊บว่ะไม่ใช่ติ๊บสำหรับลูกน้องที่เด็กของเราครับตรงนี้ครับก็อุปกรณ์ครบทุกอย่างว่าเป็นทางด้านซ่อมบลูทูธครับผมก็มาที่นี่ครับต่อไปครับ power ก็จะซ่อมอยู่ตรงนี้ครับตัวนี้ก็กำลังย้ายอุปกรณ์เข้ามานิดหน่อยครับส่วนสาขาหนึ่งก็ซ่อมก็ขายเหมือนเดิมมีสต็อกเหมือนนี้เหมือนเดิมครับผมแต่เราแยกสองที่เท่านั้นครับผมครับและอุปกรณ์แผนกประกอบที่ชอบหายบ่อยสุดคืออะไรครับผมลองบอกนะครับผม
สว่านครับผม
สว่านเป็นตัวที่หายบ่อยมากเนี่ยครับพวกบุงพวกแบตรู้ไหมว่าใครขโมยไปขาย ไม่รู้หลายบริษัทคงเจอครับสว่านแจกทุกคนแล้วก็แล้วครีมตัดเอาครีมตัดไม่บอกอยู่เนี่ยเนี่ยครีมตัดตัวนี้ไปไหน
เก็บไว้เก็บไว้
เก็บไว้แจกบทหัวแรงครีมตัดครีมปอกแจกบทหัวแรงแฮกโก้ก็แจกแต่หายบทไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรครับหลายบริษัทก็เจออย่างนี้ครับผมครับฝั่งนี้แผนกใส่ดอกครับผมใส่ดอกอะไรครับเนี่ยครับเฮียเกมครับดอกกันก็
ดอก ดอกล้อครับ
ดอกล้อนี่ก็ลูกน้องสมัครใหม่ครับเป็นลูกหลานเนี่ยแหละครับผมครับนี่ก็มาค่อยหัดทำไปครับผมลูกหลานตัวเองนี่แหละครับผมครับฝั่งนี้ก็เป็นตระกูลสิบแปดนิ้วครับผมชุดนี้ก็เป็นชุดแปดแปดครับผมครับลูกค้าก็จะมารับประมาณต้นอาทิตย์นะครับแล้วก็ใส่ดอกเทสดอกให้สมบูรณ์ไว้ครับผมครับตรงนี้ก็เป็นสต็อกสินค้าทั้งหมดครับไม่ว่าเป็นทางด้านเทอร์โบครับผมครับตู้กลางมีทุกรุ่นครับเรียงเต็มเลยครับผมครับตรงนี้ผมคิดว่าทำใหญ่สต็อกแต่ไม่พอครับจะทำชั้นสองอีกครับผมชั้นลอยอีกเพื่อรับสินค้าที่เป็นตัวเล็กขึ้นชั้นสองอีกครับผมครับอันนี้เราขนไปจากบริษัทหนึ่งแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับอยู่นู้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับถือว่าเยอะมากผมก็ไม่คิดว่าสต็อกผมจะเยอะขนาดนี้ครับผมครับอันนี้แค่ข้างล่างครับชั้นสองอยู่ฝั่งนู้นยังเป็นสต็อกทั้งหมดอีกก็ยังมีครึ่งบริษัทสาขาหนึ่งอีกครับถือว่าเยอะมากของครับผมครับนี่ก็คือบรรยากาศครับผมการทำงานของสต็อกใหม่แล้วก็ตรงประกอบใหม่จะอยู่โซนนี้ทั้งหมดครับผมครับการรับของลูกค้าชุดใหญ่เราก็จะลองตัวนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมครับชุดเล็กสองกับสองก็ลองในร้านครับผมครับเพราะชุดใหญ่อะลองลองในร้านเพราะว่าความดังมันดังมากพอสมควรนะครับผมครับแล้วจุดนี้ก็เหมือนเดิมครับนี่ฝั่งนี้ก็ยังเป็นโต๊ะซ่อมลำโพงเหมือนเดิมครับตอนนี้ลูกค้าก็ถือว่าเริ่มส่งดอกไม่ให้เราซ่อมเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ก็อีกแบบเก็บดอกที่บ้านมาซ่อมครับทำเป็นครับอันนี้ดอกที่บ้านครับสะสมอยู่หลายปีครับก็เก็บออกมาซ่อมให้เป็นเงินออกมาครับแล้วก็เพื่อลูกค้าท่านไหนที่มีงบไม่มากครับก็สามารถซื้อดอกนี้ไปใส่ได้อย่างดอกสิบห้าอย่างเงี้ยครับดอกสิบห้าอย่างเงี้ยครับผมครับนี่ครับทำแล้วขายไปถึงพันครับผมครับเห็นไหมครับลำโพงอย่างดีเลยนะครับผมครับนี่ครับเพื่อสืบอาชีพสำหรับใครที่ชอบเครื่องเสียงครับก็สามารถเข้ามาดูสินค้ามือสองได้บางทีจะได้ของแถมติดไม้ติดมือด้วยสำหรับสินค้ามือสองสำหรับคนที่ใจรักในเครื่องเสียงครับผมครับดอกลำโพงล่ะอยู่ไหนครับนี่ครับดอกลำโพงครับสต็อกเราก็ถือว่าใหญ่มากดอกลำโพงเราสต็อกเป็นร้อยเป็นร้อยทุกรุ่นเลยนะครับไม่ว่าเป็นดอกทำ ดอก ไอ ดี ครับแล้วก็สต็อก สิบแปด นิ้วโอ้โหสต็อกทุกรุ่นครับตอนนี้เราก็ทำเป็นระบบมากขึ้นเห็นไหมครับเป็นสแกน คิว อาร์ Code ทั้งหมดครับเพื่อเพิ่มความมาตรฐานในการขายของมาขึ้นโอเคครับก็แผนกประกอบครับผม